สวัสดีครับ อ่าผมอาจารย์ Tanawat Malikhav นะ วันนี้ผมจะมา อ่าพูดถึงตัวนี้ครับ ก็คือตัวเครื่องกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จริงๆแล้วมันสามารถกรองได้ตั้งแต่ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดห้า แล้วก็ สิบจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถูกออกแบบมานะครับในช่วงที่โควิดกำลังแรงๆนะครับ แล้วคนก็ค่อนข้างที่จะ อ่าหมด ความสนใจนะครับ ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปทั้งๆที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ยังมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยใส่แมสเพื่อป้องกันโควิดนะครับ เราก็เลยทำให้ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วยในตัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังอยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็ยังต้องมาสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในปัจจุบันว่ามันน่ะมี ปริมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีผลต่อร่างกายเรายังไงนะครับ ซึ่งไอตัวนี้นะครับก็ถูกพัฒนาขึ้นมาให้สามารถเอาไปติดตั้งตามสวนสาธารณะหรือที่ต่างๆที่เป็น outdoor ได้นะครับ โดยหลักการการทำงานของมันเนี่ย อ่าก็จะมีหน้าจอ display นะครับ ที่แสดง ค่า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดห้า แล้วก็ พี เอ็ม สิบ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เวลาที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยที่เกินมาตรฐานที่ผมกำหนดไว้ก็คือค่า สามสิบ นะครับ อ่าโดยปกติเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยก็คือจะเป็นค่าที่เสี่ยงเสี่ยงต่อการมีปัญหา ด้านการ หายใจแล้วก็คือเริ่มมีกลิ่นนะครับ สามสิบถึงห้าสิบ ก็คือเริ่มมีกลิ่นนะครับ แต่ตั้งแต่ ห้าสิบถึงร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็คือมีผลต่อร่างกายของเรานะครับ อาจจะทำให้รู้สึกว่าเออมันเริ่มเห็นเป็นหมอก เริ่มเห็นเป็นควันแล้วนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ ไอ้เครื่องนี้นะครับในหลักการการทำงานของมันเนี่ยก็จะส่งค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเข้าไปในระบบคลาวด์นะครับ เข้าไปในระบบคลาวด์ นะครับ โดยในการส่งเนี่ยจะส่งในเวลาตีห้านะครับตีห้า สิบโมง แล้วก็สามโมง แล้วก็ห้าโมงเย็นนะครับ อ่าในเวลาตอนกลางคืนเนี่ยด้วยความกดอากาศต่ำเนี่ยทำให้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับ จึงทำให้อ่าไม่ขอวัดในช่วงนั้นนะครับ ก็คือจะเป็นวัดในช่วงตีห้าอีกทีหนึ่งเลยนะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของ Database นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปให้ดูอีกทีหนึ่งว่า Database แล้วก็พิมพ์ออกมาในส่วนของ อ่า ในส่วนของเป็นพอร์ต Excel นะครับ ว่าอ่าที่ผมได้ทำการทดลองมาในระยะเวลาเกือบเดือนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยตอนนี้ผมเอากลับมาแล้วก่อนหน้านี้คือเอาไปตั้งที่วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีมานะครับ เป็นเวลาประมาณ อ่าเกือบสามสิบวันนะครับ ก็ ก็มี มีหลาย ๆ คนสนใจนะครับ แล้วก็อยากให้พัฒนาต่อนะ ก็มันสามารถเอาไปวางตามจุดต่างๆ ในที่สาธารณะได้นะครับ จริง ๆ ถ้าเอาไปวางใน ในสนามในสนามกีฬาอย่างเงี้ยก็ผมคิดว่าน่าจะดีมากเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของตัวเครื่องกรองอากาศนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการจุดนะครับ จุดควันให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูว่าเครื่องกรองอากาศเนี่ยมันทำงานได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ กล้องเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับ
อ่า จะเห็นนะครับ ลักษณะการดูดของของเครื่องกรองนะครับ ซึ่งอ่าลักษณะการดูดของมันเนี่ย ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ก็ในระยะเวลาในระยะขอบเขตประมาณสองเมตรเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะดูดได้นะครับนะอ่ะโอเค ทีนี้นะครับในระบบเนี่ยในระบบของมันนะครับ ก็จะมีในส่วนของการแต่งส่องสว่างของแสงนะครับ ในการส่องสว่างของแสงนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยอ่าในตัวของเครื่องกรองตัวนี้นะครับ จะมีแสงสว่างส่องออกมานะครับ จะมีแสงสว่างส่องออกมา แต่ตอนนี้คือมันเป็นเวลากลางวันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปในเวลากลางคืนมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็จะทำคลิปอธิบายการทำงานของตัวแสงส่องสว่างนะครับ ตัวนี้ก็คือทำหน้าที่เหมือนโคมไฟด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องกรองอากาศด้วยนะครับ อ่า นะครับ โดยเครื่องกรองอากาศเนี่ยที่เราเอามาใช้นะ ก็จะเป็นของ อ่า ของรู้สึกจะเป็นของใจจูเดนจินะครับ นะ มีทั้งหมดห้าแผ่นนะครับ ห้าแผ่น จะมีกรองสามชั้นนะครับ ก็รวมทั้งหมดสิบห้าแผ่นนะครับ รวมทั้งหมดสิบห้าแผ่นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า จุดประสงค์หลักๆเนี่ยของเครื่องนี้นะครับ ก็คือเราต้องการจะให้เอาเครื่องนี้ไปติดตั้งตามจุดต่างๆนะ แล้วดูค่าสถิติของมันนะครับ ว่าในแต่ละจุดเนี่ยค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เก็บค่าสถิติไว้นะครับ เพื่อเพื่อนำมาใช้งานได้ในอนาคตนะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็หลักใหญ่ๆของมันก็คือช่วยกรองอากาศด้วยนะครับ อันนี้แล้วก็ส่องแสงสว่างนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีเครื่องนี้นะครับ ในสนามกีฬา อันนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้าอยู่ในสนามกีฬาได้เนี่ยจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าในบริเวณสนามกีฬาเนี่ยจะมี อ่าในส่วนที่เป็นส่วนของ food court นะครับ แล้วก็มีพวกควันจากหมูปงหมูปิ้งอะไรพวกนี้นะครับไอตัว ตัวตัวนี้ก็จะช่วยกรองได้นะครับ ช่วยกรองได้ทำให้คนที่มาออกกำลังกายเนี่ย ช่วยรู้สึกว่ามันสดชื่นมากขึ้นนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับ อ่าตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่ในหน้าของ Dashboard นะครับ Dashboard ที่เป็นส่วนของ Database ของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับได้ทดลองการใช้งานไว้เมื่อเดือนที่ห้านะครับ ได้เอาไปติดตั้งไว้ที่วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาได้เอานำกลับมานะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะโดนใช้งานจนพังนะครับ ก็เอากลับมาก่อนนะ อ่าโอเคครับ ก็ อ่ามาดูในส่วนของ อ่า import นะครับ อ่าทำการดาวน์โหลดออกมานะครับ อ่าอันนี้จะเป็นส่วนของวันนะครับ อ่า วันที่เก้าเดือนห้านะครับ วันที่เก้าเดือนห้า วันที่สิบเดือนห้า นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูแต่ละ field นะครับ แต่ละ field คืออะไร field ที่หนึ่งคือ field ที่หนึ่งนะจะเป็น พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ field สองเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ field ที่สามเนี่ยจะเป็น พี เอ็ม สิบ นะครับ อ่ามาดูกันนะครับ ส่วนมากเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย อืมอันนี้คือช่วงที่ทดลองแรกๆนะครับ ก็ ก็ทดลองใช้ฟงใช้ควันอะไรก็ทดลองไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือช่วงที่เราทดลองจริงๆนะครับ อ่ามันจะมีช่วงบางช่วงที่แบบมัน error error หน่อยนะครับ ก็ก็อาจจะมีบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการทดลองการใช้งานนะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ในเดือนที่ห้าที่ผ่านมานะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถ Export ตรงนี้นะครับ เอาไปทำค่าสถิติต่างๆได้นะครับ อ่ะโอเค ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม